สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะวันนี้ผมมินบาระยองนะครับจะพามาสร้างแรงบันดาลใจด้วยคลิปพี่โก้อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับเป็นผู้ชายที่อยากฝึกท่ายากต่างๆของ street workout นะครับเหมือนคนทั่วไปเลย แล้วก็พี่โก้เนี่ยมีความแบบความเป็นมือใหม่นะครับก็คือจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าจะทำนู่นทำนี่ได้ ไม่เชื่อมั่นในความแข็งแรงของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับก็ตอนเข้ามาหาผมนี่ก็คือทำได้แค่พื้นฐานนะแกฝึกมาสักพักหนึ่งแล้วได้แต่พื้นฐานแต่ปัจจุบันนี่คือมีแข็งแรงกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับเราก็มีการแนะนำแนวทางการฝึกให้มันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตนะครับก็คืออย่าไปเจาะจงเวลาการฝึกก็ให้ฝึกเวลาว่างอะไรแบบนี้นะก็คือว่างเมื่อไหร่ก็ฝึกนะครับไม่ว่างก็ไม่ต้องฝึกนะครับเพราะตัวกำหนดก็คือตารางฝึกนะครับในพื้นฐานของเราที่เราฝึกอยู่ปัจจุบันนะครับว่ามันจะลดลงหรือมันจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันไม่ลดลงยังไงก็มีการพัฒนาแน่นอนครับมันก็ต้องมีการเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะครับยกตัวอย่างอย่างท่า full planche ที่ดูๆมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าพี่โก้ทำท่า standard planche นะกางขาได้สวยขึ้นมากนะครับถึงจะยังไม่ตรงเดี่ยวแต่ก็สวยขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ต่อด้วยต่อเนื่องเลยนะครับกับท่าหกสูงนะสำหรับท่านี้พี่โก้ก็เริ่มคุมตัว balance หกสูงนะครับแบบไม่ต้องใช้กำแพงได้แล้วนะบ่อยขึ้นนะครับแต่ยังไม่มากพอนะครับเพราะเดี๋ยวถ้ามากพอกว่านี้ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับเราจะไปต่อยอดการฝึกแบบไม่ใช้กำแพงกันนะครับผมก็สำหรับอีกท่าหนึ่งที่พี่โก้แกก็กำลังฝึกอยู่นะครับตอนนี้ back lever เริ่มฝึกที่บ้านได้แล้วนะครับถึงตัวแต่ยังไม่ตรงมากนะแต่แกก็ยังมีการพัฒนาของแกอยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้องมีการบิ้วนะครับโอ้โหไม่อยากจะพูดนะเมื่อก่อนนี่พี่โก้แบบคือให้ฝึก planche นะแกนี่คือแบบเอ้ยผมพร้อมเลยผมฝึกได้เฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ปัจจุบันแกก็ฝึกได้นะครับกลางคงกลางขาอะไรแบบได้ปกตินะหกทรงหกสูงเหมือนกันนะฮะให้ฝึกตีแรกๆนี่ก็ไม่อยากจะตีนะไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้นะครับแต่ว่าพื้นฐานแกมันฟ้องว่าแกสามารถฝึกได้แล้วนะครับคือเราจะพัฒนาตัวเองยังไงมันก็ต้องเช็คที่พื้นฐานนะครับผมมองพื้นฐานแกแล้วว่าเหมาะสมที่จะฝึกได้ฝึกพื้นฐานท่ายากได้แกก็จะสามารถฝึกได้นะครับก็จะอย่างที่เห็นเลยพอแกมีความแข็งแรงที่มากพอนะครับผมก็จะแนะนำแล้วก็เน้นให้แกพัฒนาท่าให้ไวที่สุดนะครับก็จะมีเทคนิคต่างๆของท่าต่างๆนะครับเพื่อช่วยอะไรช่วยให้แกมีการพัฒนาที่ไวนะจะไม่ให้ฝึกหลงทางหรือไม่ให้ฝึกย้ำอยู่ที่เดิมๆอะไรแบบนี้นะครับคือถ้ามีโอกาสที่แกแข็งแรงขึ้นและสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับผมก็จะแนะนำให้แกพัฒนานะครับจากคนทั่วไปที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับก็สามารถฝึกท่ายากต่างๆได้นะครับดังนั้นนะครับเหตุผลนี้นะครับจึงจะไม่สามารถใช้ได้กับกีฬา street workout นะถ้าคุณไม่มีพื้นฐานคุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็สามารถเล่นกีฬานี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้เราเรียนรู้นะครับว่าพื้นฐานมันควรจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็ลองเอาพี่โก้นะครับไปเป็นแรงบันดาลใจดูนะครับจากคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะตอนนี้ปัจจุบันก็ต้องแบบมาเลยดีฝ่านะโค้ชมินนะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน